เพื่อนวันนี้ Ohmykid กลับมาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้ว หลังจากเราเคยรีวิวเจ้ารถกระบะคอกซิ่งกันไปแล้วนะ วันนี้เรามาพร้อมกับกระบะคอกอีก แต่ไม่ใช่คอกซิ่งนะ อันนี้เป็นรถโดยสารขนาดเล็กจาก Majorette นี่ร่วมบริการเห็นไหม เป็นรถ Isuzu D-Max นะครับเขาระบุชัดเจนเลยนี่ Isuzu D-Max Isuzu D-Max คันนี้สีแดงเพื่อนๆนึกถึงอะไร รู้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกเขาเลียนแบบรถที่ไหนมา หรือถอดแบบจำลองรถจากที่ไหนมา อยู่ทางภาคเหนือ ช่วงนี้อาจจะน้ำท่วมหน่อย รถแดงจากเชียงใหม่นั่นเอง นี่เป็นรถสองแถวรถกระบะยอดฮิตนะครับ ที่เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขามาแล้วนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งอาจจะไม่ใช่มีสัญลักษณ์โดดเด่นอะไรนะครับ ของแต่ละจังหวัด แต่ว่าอันนี้ก็คือรถสองแถวบริการที่เราเห็นทั่วไปแหละ เดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นอยู่นะ ตามที่จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพก็มีนะครับ ตามพวกปทุมธานีชลบุรีอะไรนะครับ ที่มีพวกโรงงานหรือว่าคนที่มาทำงานเนี่ยเขายังใช้รถสองแถวแบบเนี้ยในการเดินทางสำหรับสัญจรไปมาตอนเช้าไปทำงานก็ยังเห็นรถแบบนี้อยู่นะครับ วันนี้ Majorette เขาตอบโจทย์ของเรานักสะสมอีกแล้วก็คือออกแบบเจ้ารถ Isuzu D-Max ที่เขามีเป็นรถเหล็กเนี่ยให้เป็นสีแดงสีขาวแล้วก็ใส่คอก แต่ไม่ใช่คอกขนของนะเป็นคอกสำหรับคนเดินทางโดยสารดูนี่ด้านหลังเห็นไหมสองแถวจริงๆมีเบาะสองแถวแล้วก็มีที่ยืนด้วยนี่เอกลักษณ์ของเมืองไทยเลย จริงๆนะครับซีรีส์นี้เขามี 3 แบบด้วยกันคือสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีขาวแต่วันนี้เราได้มาแค่2แบบเนาะสีฟ้าเราหาไม่ได้นะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าคันที่เป็นเอกลักษณ์เลยพระเอกของซีรีส์นี้ต้องเป็นสีแดงแหละเพราะรถแดงอยู่เชียงใหม่เป็นรถที่ขึ้นชื่อเนาะเรามาแกะดูกันนะครับ ค่อยๆแกะนะแพ็คมันจะได้ไม่ยับค่อยๆแกะนะครับ เวลาแกะนะ ค่อยๆแกะนะครับให้แพ็คมันยับน้อยที่สุดเนี่ยเวลาเล่นเสร็จเราจะได้เก็บได้นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บนี่นะครับเราแกะออกมาค่อยๆแกะออกมาปึ๊บยับซะแล้วไม่เป็นไรนิดเดียวครับส่วนหนึ่งก็คือแพ็คมันจะได้สวยนะครับค่อยๆแกะออกมาลุ้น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 แช่แดโอ้โหดูสีสิรถใหม่เพิ่งออกจากโชว์รูมมาเลยนี่เงาวิ้งเงาวิ้งนะครับรถ Majorette ทะเบียนมจ1964ก็คือ Majorette 1964นั่นจะเป็นปีของเขานะปีที่ตั้งบริษัทแน่นอนเลยนะครับแล้วดูลายสกรีนนะครับนี่รถโดยสารขนาดเล็กร่วมบริการล้อก็ทำแบบไม่ใช่แม็กแต่งนะเป็นรถโดยสารก็เป็นแม็กธรรมดาแต่ล้อเขาค่อนข้างจะหนาดีเลยนะมีโช้คนิดนึงนะครับดูรายละเอียดด้านหน้านี่ด้านหน้านะครับตัวอักษรภาษาอังกฤษระบุ Isuzu ชัดเจนเลยนี่เป็นรุ่น standard นะไม่มีไฟตัดหมอกเห็นไหมเพราะว่ารถโดยสารสองแถวส่วนใหญ่ก็ใช้รถรุ่น standard นะครับนี่รายละเอียดตัวรถก่อนนะไม่ต้องสนว่าเป็นรถสองแถวหรือรถแดงนะกระจกมองข้างทำมาได้ดีนะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถกระจกด้านหน้ามี ที่ปัดน้ำฝนเป็นลายอยู่ตรงนี้นะครับกระโปรงหน้าเหมือนสมจริง ไฟหน้าเป็นชิ้นใสนี่ ชิ้นใสนะครับรายละเอียดดีเลยมีที่ติดทะเบียนตรงนี้คำว่า Isuzu กับ grille ด้านหน้านี่ก็สมจริงเนี่ยไม่ใช่เรียบๆนะเห็นไหมมีเล่นแบบลวดลายแบบตรงนี้ยุบลงไปเห็นไหมเพื่อให้สมจริงนะครับล้อแม็กเป็นแบบกระทะรุ่น standard ด้านข้างนี่ลายยุบต่างๆ สมจริงนะครับ ลายเส้นตรงนี้สมจริงสุดๆ มองเข้าไปข้างในเห็นพวงมาลัยไหมเห็นพวงมาลัยเห็นไหมครับไม่ได้แบบว่าเนียนพอข้างในมองไม่เห็นแล้วไม่ทำนะ มีรายละเอียดด้วยพวงมาลัยกระบอกมีนะครับ นี่แล้วก็ซุ้มล้อโป่งต่างๆ ก็มีดึงมา นี่โอ้พัฒนาขึ้นมาเหมือนกันนะ เพราะอันนี้มีซุ้มล้อแล้วก็ไฟด้านหลังนะ สังเกตนะ นี่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะ ดูไฟด้านหลังเห็นไหมเห็นไหมไฟด้านหลัง เป็นลายแบบหยักๆแล้วนะ ไม่ใช่เป็นเรียบนะ เป็นปีกนกแล้วนะแต่ว่านี่เป็นรุ่นใหม่นะ ตัวล่าสุดตัวท็อปเลยเนี่ยนะครับเสียดายด้านหลังตรงนี้ เบาะเนี่ยเขาทำเป็นแบบพลาสติกเรียบดูนะ ถ้าดูดีๆเบาะเนี่ยเบาะเป็นพลาสติกเรียบๆไม่ได้มีลายเป็นแบบเบาะนั่งนะครับ ซึ่งจริงๆถ้าสองแถวเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นเหมือนเก้าอี้ไม้ แต่จริงๆถ้าเป็นสองแถวต้องเป็นเบาะสีฟ้าๆใช่ไหมแล้วก็มีแบบเป็นแบ่งท่อนๆๆๆให้คนนั่งนะ ที่ยืนตรงนี้ปกติถ้าเป็นของที่เราเห็นทั่วไปต้องเป็นแบบสแตนเลสเป็นราวสแตนเลสลงมานะ แล้วคนก็ยืนเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่จริงๆเกาะนี้ไม่ดีนะ มันอันตรายนะครับอ่ะใครที่เคยเห็นนะครับ แล้วมองดูนี่ รถแดงเหมือนไหมยิ่งชาวเชียงใหม่นะ ใครมาดูนะ ควรจะมีอย่างยิ่งรถแดงสะสมคันนี้นะครับ เท่มาก แล้วเขาสีแดงแบบแดงจริงๆอ่ะ แดงแป๊ดเลยเนี่ยนะมาดูด้านล่าง ด้านล่างนี้Majorette ก็พัฒนานะเขามีรูปแบบทำเป็นเพลาทำเป็นเฟืองเป็นท่อเสียช่วงล่างให้มันสมจริงมากขึ้นนะครับ ดูรายละเอียดดีมากเลยเนาะนี่นะ Made in Thailand Isuzu D-Max ระบุชัดเจนนะครับ นี่สีแดงหนึ่งคันอ่ะวางไว้ก่อนนะและนอกจากตัวรถนะครับเขามีการ์ดมาให้ด้วย การ์ดเราก็แกะออกมาดู มันจะเป็นการ์ดที่บอกสเปครถนะครับนี่ แกะออกมาค่อยแกะออกมาปึ๊บการ์ดนี่แกะยากนิดนึงเพราะว่าแพ็คเขาจะแบบว่าทำมาแน่นตรงการ์ดเนี่ย นี่ ตัวการ์ดนะครับสองแถว Edition D-Max เป็นภาษาอังกฤษนะครับสองแถวไทยนี่เรียกว่าสองแถวดู ภาษาไทยนะ เป็น passenger vehicle นะครับ in Thailand นี่ take the name from two bench ก็คือได้ชื่อสองแถวก็มาจากมีที่นั่งด้านหลังสองแถวนี้นะครับ แล้วก็ เป็นรถที่มีที่นั่งสองแถวอยู่ด้านหลังนี่ back of the truck แล้วก็ in some vehicle เนี่ยมีเบาะนั่งที่ 3 ด้วยนะนี่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้ารถแบบเขาคนเยอะเขาจะวางเบาะนั่งเล็กๆตรงกลางด้วยนะครับ แล้วก็นี่มี additional roof fit over the rear of the vehicle นี่ก็คืออันนี้ตัว 2 แถวเนี่ยต้องมีกับหลังคาเนาะที่มันฟิตพอดีกับตัวรถนะครับ นี่เขาก็เป็นแต่งเสริมมานะ แล้วก็ บางคันเนี่ยก็จะมี roof high enough to accommodate standing ก็คือมีหลังคาที่สูงพอที่จะให้คนยืนได้ด้วยนะครับนี่ก็จริงๆรายละเอียดเขา storytelling ก็ถือว่าเป็นของที่คนไทยรู้จักกันดีนะรถ2แถวนะนี่นะครับรายละเอียดดีแล้วก็พลาสติกตัวนี้หนานะถ้าบอกจริงๆต้องบอกว่าหนาแล้วก็ทำสีในเนื้อพลาสติกเลยไม่นะครับมันก็จะแบบเนียนๆไปไม่ได้เป็นเหมือนตรงคอกซิ่งที่เป็นแบบสีเงินๆนั้นมันอาจจะดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่อ่ะทีนี้เรามาแกะนี่อีกคันหนึ่งนะครับ Majorette คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนี่เลย สีขาว สีขาวก็เป็นรถกระบะที่เห็นเป็น2แถวเยอะอยู่นะช่วงนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้กระบะสีขาวก็เป็นที่นิยมนะครับคนก็ซื้อมาทำ2แถวแล้วก็ไหนๆจะขับ2แถวแล้วก็ต้องขับสีที่ชอบด้วยถูกไหมเขาก็เลยซื้อสีขาวมาขับกันครับนี่รายละเอียดนะครับก็เหมือนกันเลยแต่ว่าต้องบอกว่าซีรีส์2แถวคันนี้เนี่ยชอบมากเลยเขาลงสีมาได้แบบเนียบมากเลยนะดูนะสีเขาแบบเงาแวบเลยอะเหมือนกับรถแบบของจริงเลยเหมือนสีรถแบบออกจากโชว์รูมเลยรายละเอียดเหมือนกันนะครับด้านหน้า Isuzu นี่นะครับมีกระจกมองข้างเหมือนกันนี่ล้อแม็กลายเดียวกันสกรีนรถขนาดเล็กร่วมบริการเหมือนกันแต่ว่าด้านหลังอันนี้จะเป็นตัวกระบะหลังคาสีเทาอันนี้จะเป็นหลังคาสีแดงนะเข้ากับตัวรถอันนี้สีเทาจริงๆถ้าเกิดทำตรงราวจับนี่เป็นสีเงินนะจะเท่กว่านี้นะเพราะว่าสมจริงนะครับรายละเอียดก็ใช้ได้นะจริงๆเขามีเป็นซีรีส์ที่มีที่พ่วงข้างหลังด้วยดูเห็นไหมแต่เขาเอาตัวคอกนี่มาใส่นะครับก็เลยดูไม่ออกดู2คันนี้นะครับได้มาจากเซเว่นคันหนึ่ง220 บาทถ้าเกิดใครยังไม่มีอยากได้รีบไปหาซื้อเลยเพราะว่าซีรีส์นี้ทั้งรถคอกซิ่งหรือว่ารถ Isuzu เนี่ยจะเป็นของหายากของ Majorette นะตามเซเว่นตามร้านมินิมาร์ทเนี่ยขายดีมากวันนี้เราโชคดีเข้าไปปุ๊บเจอเลยนะครับก็เลยได้รีบหยิบมาเลย2คันนะครับคันละ220พอถ้าไปซื้อต่อที่ขายตามแอปตามเว็บเนี่ยเขาอาจจะบวกราคาเพิ่มเนาะแต่ถ้าเกิดใครหาไม่ได้จริงๆก็จำเป็นนะราคาจะตกไปถึง300-350นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับเจ้า2แถว Majorette สีแดงแล้วก็สีขาวนะครับใครที่อยากได้หาไม่ได้ก็รีบเข้าเซเว่นเข้า CJ เข้ามินิมาร์ทเดินห้างหากันเลยตอนนี้ของเพิ่งมาน่าจะยังพอมีอยู่นะครับถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะขอบคุณครับ